วันนี้เราดูครับเราเจอใครครับนี่วันนี้ผมมากับประธานก๊อฟนะครับผม
วันนี้เรามาเจอ พี่มิตรครับพี่มิตรนะ
พี่เอส
พี่เอสพูดผิดโอ้ เดี๋ยวมาจัดสามช่ากัน ของพี่น้องท่านใดนะครับผมรายงานตัวด้วย
มาแบบกระทันหันครับ
ติดชื่อพี่มิตรแล้ว สงสัยจะได้เสียพี่มิตรมาแล้ว
นี่นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีกดสามช่าของประธานนะครับ ขึ้นมาอย่างพี่
ยัง พี่เอสครับผมแอดมินพลังธรรมชาติครับผม เอามั่ง
เดินทางปลอดภัยครับผม
อ๋อแต่เดินแต่ได้ใจเดินทางปลอดภัยจ้า เอสนะปลายไปนิวเบลเลอร์เลยหลายคนก็ได้เจอมาแล้วครับผมเอสบางปะอินนะครับ
ได้เจอในการช่วยเหลือของพี่เขานะครับ
NO 1248เดินทางปลอดภัยครับผม